ประเด็นร้อนห้องข่าว The Nation วันนี้คงจะเลี่ยงการจับตาการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปไม่ได้นะคะ เพราะก่อนที่จะมีการพิจารณาในวาระแรกนั้นพรรคประชาธิปัตย์เองก็ได้มีการจั่วหัวเปิดประเด็นเตรียมชำแหละงบ ร่างพระราชบัญญัติงบตัวนี้ไว้แล้ว โดยจะมีการเน้นในสามประเด็นหลัก ก็คือในเรื่องของความล้มเหลวของการใช้งบประมาณรอบปีที่ผ่านมา ปัญหาการทุจริตและการใช้งบประมาณเพื่อเข้าสู่อำนาจโดยมิชอบ ซึ่งบรรยากาศภาพรวมตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศการพิจารณาพรบงบประมาณ ห้าสิบเจ็ด ปีนี้ถ้าหากเปรียบเทียบกับบรรยากาศในปีที่แล้วบรรยากาศสองวันที่ผ่านมาแล้วดูเหมือนว่าการอภิปรายของพรรคประชาธิปัตย์เองหรือว่าฝ่ายค้านเองเน้นหนักไป คล้ายๆถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนว่าอาจจะเป็นการอภิปราย
ไม่ไว้วาง
ไม่ไว้วางใจย่อยๆเลยก็ได้เพราะว่าเนื้อหาที่เน้นส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของแพงเรื่องข้าวอ่าและในวันที่สองก็มีการเรื่องทุจริต
ค่ะ
รถ
ที่สอดจะทุจริต
อ่าใช่อาที่สอดจากทุจริตอ่าเกี่ยวกับกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าโครงการยุบโรงเรียนและเรื่องในกระแสณตอนนี้ด้วยในการโจมตีอภิปรายโดย แต่ว่า หากเปรียบเทียบปีที่แล้วปีที่แล้วจะเป็นการพิจารณาโดยในเนื้อหาของรายละเอียดของตัวงบประมาณจริงๆไล่เป็นรายมาตรารายกระทรวง
แต่ในปีนี้เราจะเห็นได้ว่าเขาก็จะมีการอภิปรายในประเด็นที่ เป็นจุดตายของรัฐบาลซะมากกว่า โดยจะมีการเน้นย้ำในถึงในเรื่องของโครงการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าที่ทางรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถจะทำได้ตามอย่างที่ได้เคยมีการหาเสียงไว้ และที่ในส่วนของคำชี้แจงของฟากฝั่งรัฐบาลเองนะคะ เราก็จะเห็นพัฒนาการในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ได้มีการชี้แจงวันละหนึ่งครั้ง ครั้งละใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันนะคะ โดยหลักๆเนี่ยก็จะชี้แจงเน้นหลักในยุทธศาสตร์ที่จะนำพาแล้วก็ขับเคลื่อนประเทศไป แต่ในประเด็นที่ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยได้ตั้งธงว่าเป็นประเด็น ว่าเป็นการใช้งบประมาณที่ส่อจะล้มเหลวอีก แล้วก็หรือว่าจะส่อในทางทุจริตอีกเนี่ย รัฐบาลเองเขาก็มีเทคนิคที่จะลอยตัวแล้วก็ไม่ได้ชี้แจงในประเด็นที่ถูกตั้งคำถาม อย่างเช่นในประเด็นในเรื่องของ โครงการรับจำนำข้าวที่มีปัญหาว่ามีการทุจริตนับแสนล้านบาทเนี่ยรัฐบาลเองก็ไม่ได้มีการออกมาชี้แจงในรายละเอียดตรงนี้ให้ชัดเจน ในส่วนของงบที่ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย จับจุดได้อย่างชัดเจนว่าจะสอนในการทุจริตก็คือในวันนี้เรื่องโครงการจัดซื้อรถตู้โดยสารจำนวน หนึ่งพัน คันของกระทรวงศึกษาธิการ โดยคุณจุลิศลักษณะวิสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยได้มีการเปิดตัวเลขให้เห็นว่าในโครงการนี้จัดซื้อรถ หนึ่งพัน คัน แต่ใช้เงินงบประมาณเนี่ยมากถึง สองพั พันสามร้อย ล้านบาท ถ้าเกิดเฉลี่ยต่อคันเนี่ยก็จะสูงถึง สองพัน เอ้ย สองจุดสาม ล้านบาทเลยทีเดียว ในประเด็นนี้คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการ เขาก็ได้ออกมาชี้แจงว่ามันเป็นประเด็นที่เกิดจากความผิดพลาดในระบบการจัดพิมพ์ ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยราคาจะไม่ได้สูงอย่างที่คุณจุลิศตั้งประเด็นไว้ และในขณะที่ตัวหลักของรัฐบาลตัวสำคัญที่ดูแลสำนักงบประมาณเองเขาก็ได้มีการชี้แจงในประเด็นนี้เช่นกัน
อ่าใช่ครับ ก็คือรัฐ นายวราเทพรัตนากรครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งกำกับดูแลของสำนักงบประมาณ ก็ได้ออกมาชี้แจงเองฮะโดยยกเอกสารและเปรียบเทียบกับปีแล้ว โดยชี้แจงว่าในการทำเอกสารงบประมาณทุกปีจะเกิดความผิดพลาดทุกปีมากน้อยแล้วแต่แต่ละปี ซึ่งในชั้นนี้หรือว่าในชั้นกรรมาธิการจะมีการแก้ไขอยู่ตลอดเวลา
จากภาพรวมทั้งหมดของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณนะคะ ดูเหมือนว่าทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการเจาะลึกลงถึงข้อมูลเชิงลึกให้กับประชาชนได้เห็นว่าการจัดทำงบประมาณเนี่ยมันไม่โปร่งใสมันส่อทุจริตด้วยเหตุผลประการใดบ้าง ซึ่งประเด็นนี้มันอาจจะตั้งเป็นข้อสังเกตได้ว่าทั้งฝ่ายรัฐบาลเองหรือฝ่ายประชาธิปัตย์เองต่างก็มีข้อผิดพลาดที่ไม่อยากจะเจาะลึกอะไรมากนัก เพราะว่าก็จะสร้างแผลย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองได้เช่นกัน